สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกัน กับช่องกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจัดเมนูแซ่บๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินง่ายๆได้เมนูนี้นะครับลาบเหนียวปลาตองพี่น้องอยู่ทางหน้านี่ล่ะเหนียวตุยๆอยู่เอาไปอันคั่วๆแล้วตำๆๆๆเที่ยสิเหนียวได้เด้พี่น้องใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงพู้นเดะนะครับผักเรามี สะตอหลังบ้านบ่ได้เอามาหลายดอกมื้อนี้แล้วก็เอ่อ บักเขือ คืนเขือเหลืองแล้วก็มีบักเขือเปราะธรรมดานำนะครับ มีบักแตงพี่น้องมีมะระ แล้วก็มีนี่เลยหอม หัวแดงคิดอยากพี่น้องมาก่อนอื่นขออนุญาตกินข้าวจักนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ต้องขออนุญาตได้กินข้าวก็ได้ อืม มะระ อืม ขมดีคัก อันนี้เพิ่นเอิ้นบักแตงหยังบุ แซ่บคักพี่น้อง สุกแล้วเด้อครับเด้อนี่ เพราะว่า ตอน เอาไปตำ ให้มันเหนียวเนี่ย เราสิค่อยค่อยหยอดน้ำร้อน ลงไป อืมสะตอ มีแต่ผู้อยากได้ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> มันมีบ่หลายนะครับแม่ก็แจกจ่าย หลายคน เป็นต้นเดียว ปลูกไว้สองต้นเป็นต้นเดียว เกือบสิบปีครับค่อยได้กิน อืม ได้บักเขือ มากินดับ ดับกลิ่นสะตอ อืม แซ่บ ไปตลาดห้วยเดื่อมาพี่น้อง ไปอุดร ก็เลยแวะ ตลาดห้วยเดื่อ อื้อหือ ได้ไปเห็นปลาตอง เนี่ย มันติดจั่งซี้มาผมก็กินเลยแต่ว่า นี่นะทางในก็เม็ดเต็มเม็ดสวย ช่วงนี้ผมกำลังสิลดครับ หมอบอกว่า ลดอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองเดือนแล้วมันจะเกิดขึ้นใหม่ครับ บ่ต้องตกใจว่าซั้นหมอว่า อื้อหือ คุยคำใหญ่ใหญ่ แก้ววางไว้ก่อนพี่น้อง มีพี่น้องหลายคนทักเข้ามาถามเรื่องปลูกผม ก็ สอบถามได้นะครับ อืม แซ่บ แปลกเนาะ สะตอ ดับด้วยบักเขือ เอ้า ขออภัยครับ อืม กลิ่นหอมเบิดหน่วยนี่สิบ่อั่น น้ำตาแตกพู้นติ อืม
อืม
แน่นดี
มันกัดกู มื้อนั้นแหล้วมือมันค้างไว้นี่แหละ
อิหยัง
แพนด้าสกัดใหญ่ไปตู มันหาทางออก <laughs> ขังมันไว้มัน หาทางออกไม่ได้ ถ้าการเป๊กจะได้ยินเสียงมันบอก <laughs>
กินดี
ฮ้องก็บ่เป็นแค่ที่สิฮ้องกากกากมันบ่ฮ้อง
แซ่บคัก มามา กำลังกินข้าว
ที่สูง
เบียร์แม่อยู่พี้
มาเอาสตอ
กำลัง
ซื้อแล้วร้านบ่หลายเขาบ่
บ่หลายแต่ผู้นั้นผู้นี้แน่กันบ่หลาย
มันคืออ้วนคักแท้
จนจะลังเปเล่นนะมัน
มันยังปลูกสามสี่เที่ยบ่มันก็ตาย
รักษาได้ดีเพราะตาปลูกบ่ตายจักแนวเลยล่ะ ปลูกไว้สองต้นก็เหลือหมด จังว่าได้กินนี่แหละ ให้พ่อลูกผมไปสองต้นก็บ่บ่เหลือ ตาย ทั้งคนก็ได้แบ่งกันคนละสองต้น อืม ก็พอได้กินอยู่
กี่แล้วกินมาใหม่นี่มาที่กินใหม่ ไม่หลายเลย
อืม แบ่งกันกินไปอยู่เว้ย มันบ่ได้มันบ่หลายดิ
เดี๋ยวพี่น้องสะตอ <laughs> ผู้ใดเห็นก็อยากได้ แม่เลาก็ให้ซื่อ บ่หลาย มันก็ได้บ่หลายครับ อื้อหือ สุดยอด แซ่บพี่น้อง เอาไปอุ่นไปหมกแฮ่งสิแซ่บคัก อีหลี ขอบคุณพี่น้อง ที่ ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ